สวัสดีครับผม AodSmart นะครับ วันนี้ ผมมาพร้อมกับเจ้าตัวเลเซอร์แดงนะครับ เป็นเลเซอร์ติดปืนนะครับ ซึ่งผมสั่งมาทาง ช้อปปี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของตามที่ผมสั่งไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งของที่ผมสั่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเลเซอร์แดงตัวเล็กขาจับ ยี่สิบ มิล ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ ถือว่าถูกมาก ก็อาจจะเป็นงานจีนทั่วไปแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันหน้าตาเป็นยังไงและมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ในราคาแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวแกะกันเลย ใช้เวลาจัดส่งประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ติดวันหยุดด้วยหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่านะครับ หีบห่อก็ค่อนข้างห่อมาดีนะครับ ร้านนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะครับ ว่าร้านไหนนะครับ โอเคเราแกะกันเลย โอเค โอเคครับ นี่ข้างในก็ไม่ได้ห่ออะไรมาเลยนะครับ คือ เป็นตัวสินค้าเลย อันนี้นะครับ ก็กล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เรามาดูตัวเลเซอร์กันนะครับ ก็ เป็นเลเซอร์ก็งานก็ตามนี้เลยนะครับ นี่หน้าตามัน มีแพ็กเกจมาให้ก็ค่อนข้างดูดีนิดนึง นะครับ แต่ไม่ได้เป็นกล่องนะ เป็นแผงอย่างนี้นะครับ มีกะมีฐานกระดุมมาให้สามเม็ดนะครับ มีประแจ L นะครับ ไว้ให้ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ ว่าเลเซอร์ราคาร้อยกว่าบาท มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ดูจากหน้าตาก็ตรงตามที่หน้าปกที่ลงไว้นะครับ ใน ช้อปปี้ อ่า อ่า มีแม็ก โอ้ ฐานหล่น โอเคนะครับ มีหกเหลี่ยมมาให้สองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งไว้ขันราง อีกตัวหนึ่งขัน adjust ปรับเจ้าตัวเลเซอร์นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา อ่า ก็ในกล่องก็มีแค่นี้นะครับ สามชิ้น นะครับ ประแจ ไว้ปรับนะครับ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ฐานกระดุม สามก้อน แล้วก็เจ้าตัวเลเซอร์นะครับ โอเค หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลเซอร์กันดีกว่านะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เล็กมาก ประมาณใส่ขวามือกำได้สบาย ถือว่าเล็ก กระทัดรัดนะครับ ก็ตามราคานะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม อลูมิเนียม เบาๆนะครับ ขาจับสามารถจับทั้งราง สิบเอ็ด มิล และก็ ยี่สิบ มิลได้นะครับ สิบเอ็ด มิลก็จะเป็นด้านในนี่ เห็นไหมครับ ส่วน ยี่สิบ มิลก็เป็นด้านนอกนะครับ ทำมาสองชั้น ข้างหลังเป็นสวิตช์ เปิดปิดนะครับ ส่วนด้านข้างเห็นไหมครับ ปุ่ม adjust หรือปุ่มปรับขึ้นลงซ้ายขวานั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนกับในรูปนะครับ ตัวนี้ในรูปมันจะมีสกรีนมาให้ว่าปรับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แต่ปุ่มก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ไม่แน่ใจอันไหนขึ้นลงซ้ายขวา โอเค เดี๋ยวลองไปปรับดูทีหลังนะครับ เดี๋ยวลองใส่ฐานดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ก็เวลาใส่ฐานก็ต้องใส่ให้ตรงตามขั้วนะครับ ไม่นั้นมันจะไม่ติด เอ้ย โอ้โห โอเค โอเคครับ สปริงค่อนข้างแข็งนะครับ ก็ขันเข้าไป เกลียวค่อนข้างละเอียด อ่า โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่า เนี่ย โอ้แสงเลเซอร์เข้มมากเลยครับ ดูนะครับ ผมจะชี้เป้าไว้ดูนี่ แสงค่อนข้างเข้มดีนะครับ เวลากดก็กดดับกดติดนะครับ กดสวิตช์เดียวครับ เนี่ยครับ นี่ ส่วนไขควงหรือว่าปักแจ L อันนี้ครับ อันนี้ไว้ขันด้านข้างครับ ไว้ติดกับรางนะครับ คลายเข้าคลายออก ส่วนอันนี้นะครับ ไว้ adjust นะครับเนี่ยไว้ปรับ ปรับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ อันนี้ ตัวข้างเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นซ้ายขวาครับ ตัวด้านข้างน่าจะซ้ายขวา ตัวมุมนี้น่าจะขึ้นลงนะครับ เนี่ยปรับ ปรับได้นะครับ แสงถือว่าเข้มนะครับ เรามาดูแสงกันนะครับว่า ไกลๆแล้วมันจะเข้ม ขนาดไหนนี่ ดูเห็นไหมครับ คือในกล้องอาจจะเห็นว่าไม่ค่อยชัดนะครับ มันย้อนแสงนิดนึง แต่ว่าในของจริงเนี่ย แสงชัดมากนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ใกล้มานิดนึง นี่ครับ คือของจริงเนี่ยแสงชัดมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไปติดที่รางตัวปืนดูนะครับ ว่ามันติดได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งที่ตัวปืนก่อนนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะติดตั้งให้ชม ฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองติด เลเซอร์ตัวนี้กับเจ้าตัวปืนดูนะครับ ว่าติดแล้วมันจะเป็นอย่างไร ตัวนี้เป็นรางยี่สิบมิลนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ใช้หกเหลี่ยมที่เขาให้มาอย่างเงี้ยนะครับ คลายนะครับ คลายน็อตออกนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปตรงราง อันนี้ผมมีรางแค่ด้านบนนะครับผมยังไม่ได้ติดรางเสริมถ้าใครอยากดูรีวิวปืนตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสโคปหรือว่าตัวปืนต่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับหรือเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับ รีวิวไว้หมดแล้วนะครับโอเค ทำการติดตั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ ขันเข้าไปนะครับ รางพิคาทินี่ยี่สิบมิลนะครับสำหรับเจ้าปืนตัวนี้โอเค อ่ะเราก็ขันให้แน่นนะครับ แต่ว่าเอาพอตึงมือก็พอนะครับติดแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ประมาณนี้อันนี้ติดให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดู อ่า เห็นไหมครับแสงก็ออก เวลาเราเอ่อ จะเล็งก็ใช้ดอท ก็ได้นะครับตัวนี้ถ้าใครยังไม่รีวิวก็กลับไปดูในช่องได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังคลิปนะครับส่วนอันนี้ก็ เลเซอร์ใหม่ที่ได้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแสงเข้มมากนะครับดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลเซอร์นะครับหลังจากที่ติดปืนแล้วเนี่ยเราก็ส่องไปยังเป้าหมายที่ ต้องการได้นะครับนี่แล้วก็ adjust หรือปรับกับตัว ทกเหลี่ยมอีกตัวหนึ่งนะครับซ้ายขวา แล้วก็ทดลองนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้าเลเซอร์ตัวนี้ครับติดเข้าไปแล้วนะครับขนาดเล็กดีนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็คลิปนี้ต้องพอแค่นี้นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะครับก็จะเป็นร้านนี้นะครับใน ช้อปปี้ นะครับเข้าไปดูเลือกซื้อกันได้นะครับส่วนวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ